ครับผมมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับเป็นที่ต่ำครับก็ปกติถ้าฝนตกเยอะๆก็จะเป็นปัญหาอยู่แล้วตรงนี้นะครับ ผมก็จะผ่านประจำไปทำงานแต่ว่าครั้งนี้ก็หนักหนาสาหัสครับเพราะว่า เป็นพื้นที่ต่ำครับ นี่ครับ จากหน้ามากรุงเทพมาเรื่อยๆนะครับไปเฮิร์ตกอล์ฟครับ
ไปเฮิร์ตกอล์ฟ
มูลนิธิรวมใจพัฒนา ครับตัวนี้ครับ
ไฟฟ้าภูมิภาครังสิต
ครับนี่ครับ ครับ ครับที่เป็น local road นะครับเป็นทางคู่ขนานรอบนอกจมหมดแล้วนะครับวิ่งไม่ได้เลยนะครับแต่ช่องกลางยังพอได้เพราะเป็นช่องต่ำ นะครับก็เป็น อุทกภัยที่ เราไม่เคยคาดคิดกันมาก่อนนะครับ ทุกคนก็บอกว่าอย่างมากก็แค่เข่านะครับแต่ตอนนี้คนที่คิดอย่างนั้นก็โต๊ะเขาจมไปแล้วครับ
โต๊ะสูงกว่าเขา คอ
ตอนนี้เป็นทางแยกที่ก่อนจะถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็เป็นบริเวณที่ต่ำเหมือนกันครับ รู้สึกด้านหลังจะเป็นคลองเชียงรากอะไรตามที่เป็นข่าวนะครับก็กำลัง จมกันอยู่นะฮะ แต่ว่ามาที่ช่วง หน้าธรรมศาสตร์ก็เป็นที่สูงนิดหน่อยนะครับก็พอได้ครับ พอได้แต่ว่านี่ครับรั้วธรรมศาสตร์ครับรั้วธรรมศาสตร์ครับ ก็น้ำเริ่มมาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วอยู่ข้างใน มองไม่เห็นนะครับแต่ว่าตรงนี้ ครับรถวิ่งอยู่ ก็
ไอ้ขอบนี่มันก็เอาอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ ข้างในธรรมศาสตร์น้ำยังไม่เข้านะครับเพราะว่าเขามีที่กันไว้อยู่ กั้นสูงไว้อยู่แต่ว่าที่กั้นไม่ได้เนี่ยมันน่าจะเป็นบริเวณถนนที่ไม่ได้กั้นอะไรมากนะครับ ข้างในธรรมศาสตร์ที่เป็นลานจอดรถยังแห้งอยู่นะครับ นวนครเรามาถึงนะครับตรงที่ป้ายข้างหน้าคือ โรงพยาบาลนวนครครับ ครับนี่ครับเป็นที่เห็นบรรยากาศข้างทางนี้คือรถที่หนีน้ำออกมานะครับ รถที่หนีน้ำออกมาจาก นวนคร นะครับก็ทั้งสองข้างทางนะครับฝั่ง อันนี้ฝั่งขาไปนะครับฝั่งขากลับก็มีเต็มไปหมดเลยครับ นะครับ สถานที่ที่ เคยมีอดีตแถวๆนี้ครับ เพราะว่าผมจะแวะซื้อของที่โลตัสกับบิ๊กซีประจำครับอดีตของผมคือแวะซื้อของนะครับ ยังแห้งนะครับบริเวณที่จอดรถยังพอได้ครับ แต่ว่าในนิคมที่บอกว่าน้ำท่วมน่าจะอยู่ลึกเข้าไปข้างในแล้วเป็นที่รับลุ่มข้างหลังนะครับหลังบิ๊กซีเข้าไปนะครับ ครับสองข้างทางก็รถเต็มนะครับ ตรงนี้คือมหาวิทยาลัย นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะครับ ครับวลัยอลงกรณ์ครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยกลางน้ำไปเหมือนมหาจุฬาเรียบร้อยครับ มหาวิทยาลัยกลางน้ำนะครับนี่ครับ มหาจุฬา มหาวิทยาลัย วลัยอลงกรณ์ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ครับ